ค่ะทุกคนมาพบกับอุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มชวนคุณแม่มาทำอะไรคะแม่
สลัดโล
สลัดโล วัตถุดิบนะคะก็จะมีปูอัดมายองเนสนะคะ ผักไฮโดรโปนิก ขนมปังนะคะ วิธีการทำจะเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรามาแกะซองของน้องปูอัดนะคะ ซึ่งน้องปูอัดเนี่ยเขาจะมีรูปร่างเป็นอย่างนี้เขาจะมีซองหุ้มไว้นะคะ อุ้มต้องรีบแกะเพราะว่าเมื่อกี้นะคะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยเนาะ เลือดออกเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อทุกคนอุ้มทำได้ <laughs> ไป แกะนะคะทุกคนแกะให้หมดเลย เราจะแกะออกมา อุ้มล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดือดแล้วค่ะเร็วๆเดือดแล้ว
อีก3ซองค่ะแม่ แต่ใส่มีอะไร เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเนี่ย โอเค นี่คืออะไร มานั่งดูตลอดเลย <laughs> วันนี้นะคะ อุ้มถ่าย2คลิปเลยเหนื่อยมาก แต่ก็เพื่อคนดูอุ้มทำได้สู้
อีกแล้ว โอเค
ว้าวปูอัดเดือดมากเลยค่ะทุกคน อุปกรณ์ในการทำนะคะ บอกรายละเอียดอีกรอบหนึ่งเนาะ ชิ้นแรกนะคะ ขนมปัง ชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นปูอัดที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ หรือว่าลวก ชิ้นที่3ก็จะเป็น ผักไฮโดรโปนิกนะคะ ชิ้นที่4ก็มายองเนส
จริงๆถ้ามีแครอท
ถ้า ทุกคนทางบ้านเนี่ยมีพวกแครอทแตงกวาเนี่ยก็สามารถนำมาแซมได้เลยค่ะ แต่อุ้มเกิดอุบัติเหตุนะคะ นิดหน่อย เลือดออกไม่สามารถไปช่วยคุณแม่ได้ มา เมื่อเราใส่มายองเนสไปในถ้วยนี้แล้วนี
เตรียม่ไว้
เราก็จะเอาขนมปังมาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะวางขนมปังเนี่ยไว้บน เขียงค่ะ แล้วเราก็ใช้ขวดน้ำหรืออะไรก็ได้นะคะมา
ที่มันกลมๆอะค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าไม้ที่เขาเอาไว้แบบทำอย่างเงี้ย เนี่ย เอามาแบบนวดนวดให้มันแบนๆนะ แบนที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะทุกคน ขั้นตอนที่2เราก็จะแบบตัดน้องนะ
ตัดขอบ ไม่ตัดได้ไหม
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะตัดทั้ง4มุมเลยค่ะ นี่เราจะได้ขนมปังที่ไม่มีขอบนะคะ แล้วก็แบน อันถัดมานะคะ เราจะใส่ผักไฮโดรโปนิกของเราไปค่ะ แล้วเราก็ใส่ปูอัดลงไป แล้วเราก็ม้วนค่ะ ม้วนอย่างนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ มันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ เราจะใช้มายองเนสทาไปตรงนี้ค่ะ ทำเป็นกาวนะคะทุกคน ม้วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้มีดค่ะคน
ตัด 3ท่อนหรือ2ท่อนก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะ เมื่อเราทำเสร็จหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนต้นไม้เลยค่ะทุกคน น้องน่ารักกระปุกกระปิกมาก
ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะทุกคน เราทำเราก็ต้องชิมนะคะ นี่อุ้มจะให้ดูมายองเนสนะคะ นี่ค่ะทุกคน มายองเนสยั่วๆนะคะ เลือกต้นไหนดี งั้นอุ้มเอาต้นนี้ละกันค่ะทุกคน จิ้มลงไปเลย น้องน่ารักมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็เอาเข้าปากเลยค่ะ ทุกคน มันอร่อยมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนไปลองนะคะ นี่นะคะ อุ้มจะชิมอีกอันนึงค่ะ แล้วก็แบบนี้ไม่มีใบนะคะทุกคน แล้วก็จุ่มมายองเนสไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็ชิมอีกรอบนะคะ เพราะว่ายังไม่แน่ใจเนาะ ก็เคี้ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เคี้ยวจนกว่ามันจะแน่ใจนะคะ เฮ้ยทุกคน สรุปว่ามันอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้อุ้มด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย